สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน สโมสรชั้นนำของไทยอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากที่ได้แชมป์ไทยลีกเป็นสมัยที่ 10 ติดต่อกันเป็นสมัยที่ 4 นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะเมื่อคืนก่อนนะครับ หลังจากนี้นะครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มุ่งหน้านะครับในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยถ้วยหนึ่งนะที่สำคัญก็คือช้อปปี้คัพ คือการชิงแชมป์ ในสโมสรในย่านอาเซียนของเรานะ ซึ่งทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังเหลือการแข่งขันใน เลกที่2นะในรอบรองชนะเลิศ ในวันที่ 7 พฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับในการไปเยือน BG ปทุมในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศเลก2นะซึ่งเลกแรกนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถเปิดบ้านเอาชนะ BG ปทุมไปได้3-1ก็ถือว่ามีสกอร์นำอยู่2แต้มนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกงอันฮานอยนะทีมที่ มาโน่โพกิ้งนะเป็นคนคุมจากเวียดนามก็ไปยืนรอที่จะชิงชนะเลิศในถ้วยช้อปปี้คัพนะครับก็รอดูนะครับในแมตช์ที่2ในวันที่7ที่ถึงนี้นะว่า บุรีรัมย์จะสามารถเก็บชัยชนะในนัดที่2นะครับในการผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับกงอันฮานอยหรือว่า BG ปทุมจะสามารถพลิกกลับมาชนะและไล่ตามสกอร์2แต้มของบุรีรัมย์สามารถผ่านเข้าชิงได้แล้วเดี๋ยวเราก็รู้ครับวันที่7ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งนะครับ เรื่องราวดังกล่าวนะมันก็เกี่ยวข้องกับข่าวคราวตอนนี้นะครับเกี่ยวกับ ตารางเวลาการแข่งขันในฟุตบอลไทยลีกในสมัยหน้านะฤดูกาลหน้าซึ่ง ทางท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ได้มาให้สัมภาษณ์หลังจากที่ครองแชมป์นะครับไทยลีก ได้พูดเกี่ยวข้องกับการ เลื่อนนะครับตารางการแข่งขันของการแข่งขันในไทยลีกนะครับ เกี่ยวข้องกับฟุตบอลถ้วยต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับฟุตบอลถ้วยในระดับเอเชียหรืออาเซียนเนี่ยจะมาสับหว่างนะ ในระหว่างการแข่งขันไทยลีก ซึ่งมันจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างจะกระชั้นชิด ไม่ได้เป็นแค่ในลีกเราครับในลีกเอิงนะในพรีเมียร์ลีกก็โดนเหมือนกันนะ แข่งกัน7 วันครั้งหนึ่งนะในลีกเอิงเนี่ย แต่ที่เห็นที่ผ่านมานะครับ OL โอลิมปิกลียงเนี่ยไปแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ต้องสับหว่างไปแข่งครับบินไปอังกฤษแล้วก็ภายใน3วันก็ต้องบินกลับมาแข่งลีกเอิงอีกจะเป็นลักษณะนี้ครับ แต่ว่าทางทีมนะครับอย่างคาวาซากิฟอนตาเล่นะที่สามารถเอาชนะอานาเซอร์ของ ซาอุดีอาระเบียไปได้เมื่อวานนี้นะครับใน การแข่งขันรอบรองชนะเลิศเนี่ย เขาก็สามารถ เข้าชิงชนะเลิศกับอันนาลีได้นะครับ ทางญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาให้ เงินสนับสนุนนะสำหรับทีมที่จะมาแข่งขันใน ACL Elite แบบนี้นะถึง25ล้านบาทต่อทีม และก็ยังมีการจัดตารางแข่งขันใน J League เพื่อจะ เว้นระยะนะครับอย่างเหมาะสมสำหรับ ทีมในลีกญี่ปุ่นหรือ J League เนี่ย ที่มาทำการแข่งขันในฟุตบอลถ้วยในระดับทวีปนะครับ ซึ่งเจลีกเขาวางโปรแกรมไว้อย่างดี และมีเงินสนับสนุนด้วย นี่เองครับทำให้พัฒนาการฟุตบอลภายในญี่ปุ่นของเขาเนี่ย เหมาะสมนะครับในการที่แข่งขันกับทางสโมสรชั้นนำของเอเชีย และสามารถทำผลงานได้ดี และเจลีกเนี่ยเขายังดึงนะครับสโมสรระดับชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็น บุนเดสลีกาหรือว่ากันโชซีเรียอาหรือลีกสเปนเนี่ย มาแข่งขันนะใน ฟุตบอลรายการพิเศษ ซึ่งญี่ปุ่นเขาจัดขึ้นเรื่อยๆนะทำให้ทีมสโมสรในเจลีกได้มีโอกาสได้วัดฝีเท้ากับสโมสรระดับโลกเรื่อยๆ ดังนั้นการที่เข้ามาแข่งขันในระดับท็อปเอเชียแบบนี้ถึงจะเจอกับอัลนัสเซอร์นะซึ่งมีฝีเท้า ที่ดีและมีนักเตะจากยุโรปเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับนักเตะญี่ปุ่นครับเพราะว่าเขาคุ้นเคยอยู่แล้วกับการปะทะกับนักเตะต่างชาติ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ นะครับว่า ก็ได้รับทราบ นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ ขอเลื่อนนะครับ แล้วก็ความเหมาะสมในการแข่งขันในไทยลีก นะครับ ตอนนี้ก็ได้ ปรึกษาบริษัทไทยลีกนะครับ แล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการนะที่เหมาะสมและมีความเชี่ยวชาญในการปรับโปรแกรมการแข่งขันต่างๆ ให้เหมาะสมในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องราวที่กำลังพัฒนาปรับปรุงนะครับฟุตบอลลีกภายใน ซึ่งตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้พุ่งไปข้างหน้านะครับอย่างน่าสนใจเลย ซึ่งมีแผน งานที่น่าสนใจนะสำหรับบุรีรัมย์ที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับเอเชีย มันเป็นไปได้ครับถ้าเกิดบุรีรัมย์จะเอาจริง ตอนนี้ ทางบุรีรัมย์ยังมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะเท่าที่เห็นก็คือตารางเวลาต่างๆนะครับในการแข่งขันกับฟุตบอลถ้วยต่างๆ ซึ่งในวันที่ 7 เนี่ยบุรีรัมย์ก็ต้องเจอกับ BG นะครับไทยเจอกับไทยเองในช้อปปี้คัพรอบรองชนะเลิศ แล้วก็ถ้าบุรีรัมย์ผ่านไปได้ชิงกับกองงานฮานอยจริงก็จะเป็นถ้วย ในลีกนะครับ ของอาเซียนของเราหลังจากที่บุรีรัมย์พลาดในถ้วยลีกเอเชียไปแล้วนะเราก็มารอดูว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะสามารถ ครองถ้วยนี้ได้ตามเป้าประสงค์ได้หรือเปล่านะ ซึ่งก็มีโอกาสสูงนะครับ เพราะว่าบุรีรัมย์นำ บีจีปทุมไปแล้วนะครับ2ประตูในเลกแรกนะ ถ้าบีจีปทุมต้องการเข้าชิงกับ กงานฮานอยก็ต้องชนะบุรีรัมย์ให้มากกว่า 2 ประตูในแมตช์ที่บุรีรัมย์จะไปเยือนในวันที่ 7 นี้นะครับ ก็ถือว่าเราต้องให้กำลังใจทั้งสองทีมครับเป็นตัวแทนจากไทยมาเจอกันเองครับ ก็เรารอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างใครจะเข้าชิงนะ แล้วก็บุรีรัมย์จะสามารถ ไปถึงรอบชิงและครองถ้วยนี้ได้ตามเป้าหมายหรือไม่เดี๋ยวเรารอดูครับ สำหรับนะครับการแข่งขันเมื่อวันก่อนนะที่ทางคาวาซากิฟรอนตาเล่สามารถ เอาชนะนะครับทีมชั้นนำของ ซาอุดิอาระเบียอย่างอานาเซอร์ไปได้ 3 ประตูต่อ 2 เนี่ย มันมีอะไรบางอย่างนะที่น่าสนใจที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือนักเตะ วันเดอร์คิดของญี่ปุ่นนะครับคือโคตะทากาอิ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับวัย 20 ปีจากคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับผู้สกัดนะครับโรนัลโดนะเอาจนอยู่เลยนะสามารถเอาชนะได้ 3 ประตูต่อ 2 ซึ่งทากาอิเนี่ยนะครับเขาเป็นนักเตะที่น่าสนใจคือเขาอายุน้อยนะครับส่วนสูง 192 เซนติเมตรอายุเพียง 20 ปี เขาเริ่มต้นในการ เข้ามาฝึกฟุตบอลตั้งแต่อายุ ในรุ่น U12 ปีนะในอะคาเดมี่ของฟรอนตาเล่ตั้งแต่อายุ 12 ปี สามารถคว้าแชมป์ลีกเยาวชนระดับ ประเทศกับ U18 นะครับหลังจากนั้นนะเขาเข้ามาติดทีมชาติญี่ปุ่นครั้งแรกใน 2 ปีที่แล้วนะฤดูกาล 2023 เนี่ยเขามาติดทีมชาติญี่ปุ่นใน อายุเพียง 18 ปีในรุ่น U20 นะครับถือว่าแบกอายุเลย แล้วเขาก็สามารถได้ที่ 3 ของเอเชียในชิงแชมป์เอเชียในรุ่น U20 ของญี่ปุ่น แล้วก็ถัดมานะปี 2024 ปีที่แล้วเนี่ย เขาวัยเพียง 19 ปีเนี่ยเขาติด U23 ของญี่ปุ่นนะครับ และสามารถเป็นแชมป์เอเชียในชิงแชมป์เอเชียได้กับทีม U23 ของญี่ปุ่น และในปีนี้นะ 2025 เนี่ยเขาอายุ 20 ปี นะครับสามารถเข้าชิงเอเชียวีลิตร่วมกับฟอนตาเล่ชุดใหญ่นะแล้วเขาติดทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ 18 ทีมสุดท้าย ซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นสามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกไปเรียบร้อยแล้ว ในวัยเพียง 20 ปีนะครับยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก นี่คือความพิเศษนะของนักเตะคนนี้ก็คือ ความสำเร็จในระดับทีมชาติเพียง 2 ปีนะครับเขาไต่จาก U18 นะครับถึงทีมชาติชุดใหญ่ได้ภายใน 2 ปีเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษมากนะครับสำหรับนักเตะอย่างโคตะทาคาอินะฮะ ก็เป็นตัวอย่างนะที่ผมอยากจะพูดถึงว่าณวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ย คำว่านักเตะที่อายุ 20 ปี 19 ปีเนี่ยเขาติดทีมชาติเป็นว่าเล่นเลยนะครับ รามียอเมาเนี่ยก็ติดทีมชาติในวัยเพียง 16 ปีนะครับทีมชาติสเปน ตอนนี้นะครับสรีระร่างกายของเด็กไม่เหมือนเดิมแล้ว พัฒนาการทางฟุตบอลเนี่ยอะคาเดมี่เขาฝึกหัดมาดี ทำให้นักเตะที่อายุน้อยนะสามารถเล่นในทีมเกมระดับนานาชาติกับทีมชุดใหญ่ได้แล้ว และญี่ปุ่นก็พิสูจน์ให้เห็นว่าพัฒนาการภายในของเขาเนี่ย ก็สามารถพัฒนาเยาวชนขึ้นมาได้ ในระดับที่น่าพอใจ จุดนี้นะครับผมอยากจะให้เราหันมามอง นะครับในภายในของเราว่านักเตะอายุ 18-19 ปีของไทยเราข้างในในประเทศเราเนี่ย สามารถเล่นเกมในระดับเอเชียได้หรือไม่ หรือเรายังวนอยู่ในระดับอาเซียน จุดนี้เป็นจุดที่ต้องแก้ไขพัฒนานะครับอย่างยิ่งเลย แล้วก็มีข่าวคราวนะครับจากทางอังกฤษนะ คือมีข่าวข่าวดีนะของ นักเตะทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนของเราคือซินวาแม็กเซสนะครับ หลังจากที่เขามาแข่งขันร่วมกับทีม U17 ของเราในการแข่งขันในแชมป์ชาติเอเชียที่ผ่านมา เขากลับไปที่แมนยูครับแล้วตอนนี้นะเขาสามารถ พาทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรุ่น U15 ปีนะครับครองแชมป์พรีเมียร์ลีกในรุ่น U15 ปีไปได้ ก็เป็นที่น่าจับตามองในอนาคตนะครับว่าซินวาแม็กเซสเนี่ยจะมีพัฒนาการอย่างไรบ้าง ซึ่งนะครับผมดูแล้วนะซินวาแม็กเซสเนี่ยเล่นได้เกินอายุคล้ายๆกับทากายิเนี่ยฮะไม่แตกต่างกันหรอก นะครับทากายิเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตำแหน่งเดียวกันนะกับพิรวัตรฟินบาวนะครับที่คาซู แล้วก็ทาง ซิลวาแม็กเซสเนี่ยเล่นตำแหน่งปีกนะเป็นตำแหน่งที่เราเองเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีปีกชั้นนำนะครับ หลายๆตอนนี้ทีมชาติชุดใหญ่เราก็มีนะฮะสุภโชคสารชาตินะยืนอยู่ตรงนั้นนะปีกซ้ายแล้วยังมีนักเตะอย่างอิรฟานดอเลาะอีกคนหนึ่งนะที่เป็นดาวรุ่งขึ้นมา แต่นะครับซิลวาแม็กเซสอายุ15 ปีนะก็ถือว่าอายุน้อยอยู่ แต่การสนับสนุนจากทางครอบครัวนะไม่ว่าจะเป็นคุณยายนะคุณแม่นะ ถือว่าเป็นการสนับสนุนในทางที่เป็นบวกกับทีมชาติไทยเราอย่างมากเลย เพราะว่าทางคุณยายคุณแม่อยากให้แม็กเซสเนี่ยมาร่วมเล่นกับทีมชาติไทย เรารอดูพัฒนาการนะเพราะว่าเท่าที่เราเห็นแล้วเนี่ยซินวาแม็กเซสเนี่ยเล่นได้เกินอายุนะเหมือนทาคาอิของญี่ปุ่น มันอยู่ที่ว่า ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเพาะบ่ม แม็กเซสขึ้นมาอย่างไงบ้าง ก็คงได้เห็นในระยะต่อไปนะครับ ก็คงเป็นการวางแผนระยะยาวนะครับ ซึ่งซิลวาแม็กเซสเองเขามีโอกาสติดทีมชาติอังกฤษได้เหมือนกัน คลิปนี้นะครับผมให้ ท่านผู้ฟังนะครับได้ ลองพิจารณาเกี่ยวกับนักเตะอายุน้อยนะว่าตอนนี้พัฒนาการของนักเตะอายุน้อยใน ทีมชั้นนำนะของโลกไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ในยุโรปนะครับหลายๆประเทศอย่างอังกฤษฝรั่งเศสหรือว่าสเปนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง และเราเนี่ยจะต้องปรับมุมมองของทีมไทยเราเนี่ยให้มันตรงกับ ทีมชั้นนำของโลกนะว่าเราจะต้องพิจารณาเกี่ยวกับการฝึกสอนหรือว่าการวางตัวนักเตะ ที่อยู่ในระดับเยาวชนเราอย่างไร และตอนนี้เราใช้ระบบของ Japan Way ในการพัฒนาทีมของ โค้ชในระดับสูง ในทีมระดับสูงเราคือชุดใหญ่แล้วU23 อย่าง มาซาฮาดะอิชิ แล้วก็นิชิกายะเนี่ย ก็ดูนะครับว่าเขาทำการฝึกซ้อมแล้วก็ทำทีมอย่างไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วนะผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับว่าการพัฒนาภายในเนี่ย ในรุ่นเยาวชนต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในของเราจริงๆถึงแม้ว่าฟีฟ่าเขาจัดทัวร์นาเมนต์ให้ น้องๆรุ่นอยู่ต่างๆ แข่งขันในระดับถึงขั้นชิงแชมป์โลกกันแล้ว ชิงแชมป์ทวีปกันแล้วตอนนี้แต่อย่างไรมันก็เป็นการพัฒนาครับ แล้วนักเตะในอีกโหมดหนึ่งนะก็คือการ ที่เราจะต้องพิจารณาเกี่ยวกับนักเตะของไทยที่มีอายุน้อยนะที่เล่นอยู่ในสโมสรในยุโรปต่างๆเนี่ยซึ่งมีฝีเท้าในระดับที่ไม่ธรรมดานะครับ อย่างซินวาแม็กเซตนะครับ อย่างจูดเบล อย่างเอราวันกาเนเย่หรือพิรวัตรฟินบาว หรือหลายๆคนนะนาธานเจม หลายๆคนนะที่เรายังไม่ได้วางแผนอะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจนนะ พอที่จะ ให้เกิดผลนะกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา นะครับหรือเราจะดึงมารุ่นเยาวชนผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมนัก เพราะพัฒนาการภายในประเทศของเราเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กที่เล่นอยู่ในยุโรปเนี่ยคนละเรื่องครับการฝึกสอนมาคนละเรื่อง บางครั้งก็เหมือนว่าเราไปวิจารณ์ว่าเด็กที่มาจากอะคาเดมี่ยุโรปเนี่ยที่เขาอยู่ในอะคาเดมี่ชั้นสูงเนี่ย เล่นช้ากว่าเรานะครับ เล่นไม่เข้ากับเรา ความจริงแล้วเราต่างหากเลยครับ เราต่างหากเลยครับ ที่ต้องพิจารณาว่าเราอยู่ในระดับไหน เพราะว่าผ่านไปอีกเพียงปี 2 ปีเนี่ยนักเตะที่เป็นเยาวชนในยุโรปเนี่ยเขาแซงเราแบบเราตามไม่ทันแล้ว แล้วทำไมในรุ่นเล็กเนี่ยเราจะคิดว่าเราพัฒนาดีกว่าเขา ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นปัญหาที่ผมบอกว่าเราจะต้องแบ่งนะ การพัฒนาเยาวชน การพัฒนาภายในก็คือการพัฒนาภายในเราอย่าไปหลงลืมว่าเราจะไปแข่งขันชิงแชมป์โลกในรุ่นเยาวชนนะ ตรงจุดนี้เราต้องแยกนะครับ แล้วก็เราต้องมองเห็นได้ชัดว่าการพัฒนาคืออะไร เรายังไม่ถึงจุดที่สามารถพัฒนาได้เพื่ออนาคต จุดมุ่งหมายจะต้องทีมชุดใหญ่นะของสโมสรหรือทีมชาติเนี่ยจะต้องเป็นชุดที่เป็น professional จริงๆ เราจะต้องรู้ว่าการพัฒนาเยาวชนคืออะไร มุมมองตรงนี้ต่างหากครับที่สำคัญที่สุด ถ้าเราสับสนนะจะไปพัฒนาทีมชาติ U17 U20 ให้เป็นเหมือนทีมชาติชุดใหญ่ไปเลยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วมันผิดขั้นตอน มันจะทำให้เด็กของเรา drop ตอนที่อายุมากขึ้น มันจะทำให้เด็กเราเล่นเหมือนจะแขวนสตั๊ดซะแล้วนะในอายุ 20 ปีเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง จุดนี้แหละครับเป็นประเด็นปัญหาที่เราถามเสมอว่าทำไมเด็กไทยโตขึ้นถึงเล่นไม่เก่ง
ฉันเป็นแฟนบอล ฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์ I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants. ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวันอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.